เกียรติกับทางคณะเจ้าภาพ ได้ประกอบพิธีกดสวิตช์ไฟบูชาพระรัตนตรัย ในนามของทางคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญครับ ครับ ในขณะที่ประธานในพิธีประกอบพิธีกดสวิตช์ไฟบูชาพระรัตนตรัย เชิญทุกท่านพนมมือครับ
ถวายขัน เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องแล้วครับท่าน เชิญนั่งนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ในนามของทางคณะเจ้าภาพนะครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณวิลาส สังขวิเชียรนะครับ ซึ่ง
บังไหม บังหัว
ท่านเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ทางคณะเจ้าภาพก็ขอขอบพระคุณท่านด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปก็กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัย กราบพระ สมาทานเบญจศีลและรับศีลพร้อมกันครับ กราบ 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 Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิฏฐิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี Sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
สาธุ
Sīlena bhogasampadā.
สาธุ
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ ภันเต ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอสุมาคารวะปัจจัยไทยธรรม กัณฑ์ธรรม และก็ผ้าบังสุกุลก่อนนะครับ สาธุ สาธุ Idaṃ no madhusiṭṭhā bubbhārājā gāravakammaṃ paṃsukūlatīravadānaṃ dhammadesanānaṃ sabbavatthutānaṃ parisuddhaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca asañcicca atītadosaṃ anāgatadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatu no. ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ทางคณะเจ้าภาพก็ขอได้รับเกียรตินะครับ จากท่านร้อยตำรวจเอกชัยเดช รงคำ รองนายกเทศมนตรีตำบลกองควาย ได้ให้เกียรติกับทางคณะเจ้าภาพประกอบพิธีจุดเทียนส่องพระธรรม ในนามของทางคณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญครับ ครับ ในนามของทางคณะเจ้าภาพนะครับ ก็ขอขอบพระคุณร้อยตำรวจเอกชัยเดช รงคำ รองนายกเทศมนตรีตำบลกองควาย ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระครูผาสุกนันทวัฒน์ เจ้าคณะตำบลในเวียง เขต 3 วัดสวนหอม เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็ขอให้สาธุชนทั้งหลายอยู่ในอาการอันสงบนะครับ Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jīvitaṃ byādhi kālo ca dehanikkhepanaṃ gati, pañcete jīvalokasmiṃ animittā na nāyareti. สังขารธรรมนำมาพิรุธ คนเฮามนุษย์เกิดแก่เจ็บต๋าย ตั๋วตุ๊เจ้านี้จักขอขยาย หาตี้สบายมันตึงบ่ได้ คนเฮาเกิดมาความต๋ายอยู่ใก้ สังขารธรรมคนนี้ คนเฮาเกิดมาบ่หลบหลีกลี้ ย่อมต๋ายอย่างอั้นทุกคน เกิดเป๋นมนุษย์มันบ่ได้ล่องหน เกิดมาเป๋นคนมันลอกคราบบ่ได้ จ๋าลวงสุดสัตว์อยู่ลุ่มใต้ จ๊างม้างัวควายก็แล้ว เป็ดไก่หมูหมา บ่กากาบแก้ว ตึงอยู่บ่ได้สักอัน กันเกิดมาแล้วย่อมต๋ายเหมือนกั๋น ชีวิตไผมันสังขารโลกตั้ง เต๋มว่าเอาพระมาห้อยคอไว้เป๋นตี้จั้ง ก็ยังมรณังไว้มิด ก่อนดับสังขารจ๋ำเน่อมิ่งมิตร จุ่งสร้างสมอั้นความดี เมื่อต๋ายไปแล้วมอดม้วยเป๋นผี คุณงามความดียังอยู่สืบสร้าง ยังอยู่สืบสร้าง ธรรมิกถา ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้รับประทานชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรมกำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี อนุโมทนากุศลบุญญาราศี ตี้ท่านคณะเจ้าภาพอันประกอบไปด้วย ญาติกาวงศาป้อแม่ปี้น้อง และก็คุณแม่สายฝนยาใจ พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหาย ได้รับเป็นเจ้าภาพปู๋จาพระธรรมเทศนา เพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญตานตังหลายเหล่านี้ อุทิศหื้อแก่ผู้ตี้จุติต๋ายไปสู่ปรโลกไปหน้า อันมีนามกรจื้อว่านายเจษฎา คำราชา ตี้ได้ทำกาลกิริยาอำลาพรากจากคุณแม่ ภรรยา ลูกหลาน ญาติสนิทมิตรสหาย ผู้บังคับบัญชา ผู้ตี้ร่วมงาน ปี้น้องกัลยาณมิตรทุกท่านไปอย่างบ่มีวันกลับ หลังจากได้อยู่ชมโลกเป๋นระยะเวลาถึง 30 ปี๋ 3003 เนาะ อันนี้เป๋นเลขอายุของเปิ้น บ่ได้ว่าหยังนะ นี่เป๋นเลขอายุของเปิ้น เป๋นระยะเวลา บางคนก็กึ๊ดในใจ๋ว่าบ่เมินสักหน่อย บางคนถ้าเปิ้นเป๋นคนตี้มีศีลมีธรรมในใจ๋ เฮาก็ว่ามันบ่แน่นอน ทุกคนมีสิทธิ์เสมอกั๋น ดังนั้นแล้วจะว่า 30 90 120 หยังมันบ่แน่สักอย่าง ศรัทธาญาติโยมสาธุชนตังหลาย ในค่ำคืนวันนี้นั้น เฮาทุกท่านเป๋นผู้ตี้มีความรัก ความอาลัยต่อก๋านจากไปของนายเจษฎา คำราชา จึงได้มาประชุมกั๋น ณ สถานะตี้นี่ คือบ้านหลังนี้ เบื้องต้นได้จัด ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ท่านเจ้าภาพได้จัดหื้อมีก๋านบำเพ็ญกุศลศพ สวดพระอภิธรรมทุกคืนเรื่อยมา แล้วก็ครั้งนี้เป๋นคืนพิเศษตี้ได้เป๋นคืนสุดท้าย ได้จัดหื้อมีก๋านเตสนาศพ แสดงพระธรรมเทศนา โดยท่านอาจ๋ารย์พระปลัดคณสนันท์ BannamkhrogmaiTV หรือตี้เฮาฮู้จักกั๋นว่าตุ๊น้าสิงห์ เปิ้นได้มีโทรศัพท์ไปหา โทรศัพท์ติดต่อไปหาตุ๊เจ้า ก็คือว่าขอหื้อมาแสดงธรรมเป๋นหลานตุ๊น้านี่ละ พอดีก็ตี้บ้านตี้วัดอาตมาภาพนั้นก็มีงานศพอยู่ มอบหื้อพระสงฆ์ไปสวดแตน ก็ได้ฮับนิมนต์มา ก็คือเป๋นก๋านตี้ได้แสดงความเสียอกเสียใจ๋ตวย ตุ๊น้าเปิ้นไปหื้อมาเตสน์ศพหลานเปิ้นตวย เป๋นก๋านฉลองศรัทธาตวย เพราะว่ามีโอกาส บ่ได้มีโอกาสมาสักเตื้อ เกยมีคนนิมนต์มาตังเทศน์เหมือนกั๋น แต่ว่ามันมีกิจตี้จะบ่ได้มานะ เพราะเปิ้นโทร เดี๋ยวนี้เปิ้นใจ๊โทรเฟซโทรไลน์เอา แต่ถ้าว่าเป๋นเบอร์โทรศัพท์เป๋นปกติเนี่ย ถ้าเฮาบ่ได้เมมจื้อเนี่ย คันโทรมาแปลกๆ ตุ๊เจ้าบ่ใค่ฮับ เพราะอะหยังก็เป๋นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ฮับได้นับฮับ มันจะจุหื้อกดนั่นกดนี่ จะได้เสี้ยงเงินเสี้ยงทอง โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็ดี คนเฒ่าคนแก่อยู่ต๋ามบ้านนี่ หมู่เฮาจะต้องระวังหื้อดีละ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นชอบผ่อเฟซผ่อไลน์หยัง คันเขามาจุหื้อกดนั่นกดนี่ก็พิจารณาผ่อ บ่ดีนับได้นับกด อาจจะได้เสียเงินเสียทอง เปิ้นเป๋นก๋านดูดเงินออกจากธนาคารก็ดี เดี๋ยวนี้มันจุมันหลอกกั๋น มีหลายวิธีตี้เขาจะกึ๊ดมาได้ ดังนั้นแล้ว หื้อศรัทธาทำใจ๋หื้อสบายสบาย วันนี้สายฝนโปรยปรายมา ก็บ่เป๋นปัญหา บ่เป๋นอุปสรรค ตุ๊เจ้าก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาไปต๋ามลำดับ พอสมควรแก่เวลา ก่อนจะได้ยุติลงในเวลาอันสมควร เพราะวันนี้เปิ้นได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดนาผามาสวดพระอภิธรรมโตย ว่าเอาจ๊าๆ หน่อยนึ่ง เพราะว่าตังปู๊นยังบ่แล้วเตื้อ หื้อศรัทธาได้ค่อยไปฟังไป เจริญพร สุนทรสวัสดิ์ นาจะขอโอกาสกล่าวคำว่าคาถา น้อมมโนรับโมทนา แด่โยมที่มาฟังเทศน์กั๋นนาวันนี้ อบรมมาเทศน์บ่มปัญญา โอ คุณโยมจ๋าถ้วนทั่วทุกท่าน โปรดจงตั้งจิตนะ คิดวิจารณ์ไปต๋ามเนื้อธรรม มาเทศนาว่าสุดโสสัง ว่าสุดโสสัง ละภะเต ปัญญัง โยมตั้งใจ๋ฟัง เทศน์กั๋นโยมจ๋า เทศน์กั๋น วันนี้ย่อมจะมีปัญญา บรรเทากามาดับอารมณ์มาร โยมอย่าตั้งใจ๋ฟังพระในทางฮาเฮ ไม่ใช่ลิเกประเดี๋ยวจะเสียแก่นสาร ละครทีวีที่เขาเล่นกัน ให้โยมทุกท่านนั้นหลงเมามัว เขาเย้าเขายั่ว จนเราหัวเราะลืมแม่ลืมพ่อ ลืมลูกลืมผัว อย่าไปหลงละคร จนลืมครอบครัว อย่าหลงเมามัวในสิ่งมายา แต่การฟังเทศน์มีเหตุจำนง อยากให้โยมเลิกหลงกิเลสตัณหา ดับความรักลงด้วยเหตุผลเตือนให้สำนึก รู้สึกตัวตนจะได้เลิกกังวลละในกามคุณ เกิดปัญญาละค้นคว้าความจริง มันเป็นแต่สิ่งที่ไม่เสื่อมสูญ บำเพ็ญศีลทานไว้เป็นต้นทุน ละบาปสร้างบุญ จิตเราก็เบิกบาน โยมอย่ามัวแต่หลงพะวงแต่โลก สุขแล้วก็โศก ไม่เป็นแก่นสาร อย่าหลงมัวเมาไปจนเกินประมาณ จงหมั่นวิจารณ์ละไปตามความจริง เกิดมาเป็นคนหนีไม่พ้นความตาย ไม่ว่าโยมผู้ชาย หรือว่าโยมผู้หญิง ยาจกราชาโยมจงอย่าประวิง ล้วนเป็นแต่สิ่งไม่จีรังการ ถึงจะมีสมบัติบรมจักร มีเกียรติศักดิ์ละพร้อมความมั่งคั่งก็ไม่อาจซื้อ หรือว่าจ้างองคมัจจุลัง ท่านไม่รอเวลา ถึงไม่พร้อมก็ต้องพราก แสนรักก็ต้องล้าง จำเป็นต้องห่างสิเนหา ถึงมีพ่อแม่และบุตรธิดา ก็มิอาจมาช่วยป้องกัน ถึงคราวเราม้วยใครจะช่วยเราได้ ต่อให้หนีไปอยู่บนสวรรค์ จำเป็นต้องพลัดพรากลงมาจากวิมาน เพราะว่ายมบาลท่านไม่รอเวลา ถึงคราวตายแน่ยาแก้ไม่มี ต้องกลายเป็นผี เราหนีกายก็ไม่พ้น จะเป็นราชาหรือมหาโจร ต้องทิ้งกายสกล สู่เชิงตะกอน มาฟังละสาธกหยิบยกมาอ้าง ญาติโยมผู้ฟัง อย่าได้ง่อยเหงา วันนี้มาเทศน์ก็เพื่อบรรเทา ให้โยมหยุดเหงาละในเรื่องโลกี โลกีสมบัติต้องขาด กระจายละข้าวของทั้งหลายเอาไปไม่ได้สักอย่าง ลาภยศเงินทองเจษฎายังต้องปล่อยวาง ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ติดตัวไปได้ หลาย อันนี้เป๋นแลยังภาคก๋าง แลธรรมสังขาร บ่ใจ้ตุ๊เจ้ามาร้องเพลงเน่อ อันนี้เป๋นแลตางภาคก๋าง บ่เจื้อถามท่านประธานก็ได้ ท่านประธานเนาะ ทางเพชรบูรณ์ ทางอุตรดิตถ์ พิษณุโลกเนี่ย เขาแลกั๋น เสียงเขาดีกว่านี้ เสียงเปิ้นเหมาะกว่านี้นะ อันนี้มาเป๋นของกิ๋นแดงบ่ได้ คนเมียงเขาว่า ว่าเอาม่วน เอางัน เอาคติธรรมกำสั่งสอน เป๋นสาระธรรม หื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังเนาะ เฮาอยู่บ้านเฮากิ๋นน้ำพริกน้ำปู๋มัน แล้วก็กิ๋นแก๋งเผ็ดพ่อง กิ๋นแก๋งกะทิพ่อง สลับกั๋นไป ครูบาอาจ๋ารย์หลายท่านหลายองค์ก็มาแสดงพระธรรม ก็มีบุคลิกแตกต่างกั๋นไป จะหื้อเหมือนคนนั้นคนนี้มันก็เป๋นไปบ่ได้ ตางใผตางมัน ตางหนูก็หนูไต่ ตางในก็ในเตียว บ่ว่าหื้อกั๋น มีข้อดีแต่ละท่านแต่ละคน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย สิ่งตี้ทุกคนจะต้องพบเจอ บ่ว่าจ๊าว่าเร็ว ก็คือความต๋าย วันนี้นั้นเป๋นคิวของนายเจษฎา คำราชา อายุ 30 ปี๋ ตี้ได้เป๋นไปต๋ามกฎแห่งพระไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สิ่งตังหลายเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไประดับสลายไปในตี้สุด บ่มีใผหนีข้อนี้ไปได้ ก็หื้อศรัทธาญาติโยม มางานศพก็หื้อมาป๋งอนิจจัง มาป๋ง บ่ได้ยึดมั่นถือมั่น บางคนมาศพนี่บ่ป๋งบ่วาง ยังยึดยังถืออยู่ พิธีกรประกาศเจิญนี่ จากร้อยเอกเปิ้นเจิญเป๋นร้อยตรี บ่ใค่สู้นะ ใค่เกียดใค่โกรธหน้อยนึ่งนะ จากเป๋นนายพลเป๋นฮ้องนายพันก็บ่สู้ อันเนี้ยบ่ป๋งบ่วาง ต๊ายสุดแล้ว ลาภยศตังหลาย จื้อเสียงตังหลายเอาไปบ่ได้นะ ลาภยศตังหลายเอาไปบ่ได้สักอย่าง เนี่ย เหมือนนายเจษฎาเนี่ย ศรัทธาญาติโยม วันนี้ตุ๊เจ้าได้หยิบยกเอาพระบาลีขึ้นตั้งเป๋นนิเขปบทเบื้องต้นว่า ชีวิตัง พยาธิกาโล จะ เทหะนิเขปนัง คติ ปัญเจเต ชีวโลกัสมิง อนิมิตตานะยาระเร แปลความเป๋นภาษาไทยว่าชีวิตของคนเฮานี่ มีสิ่งตี้ก๋ำหนดบ่ได้ ต๋ายบ่ออก บอกบ่ถูก อยู่ด้วยกั๋นห้าประก๋าน มีอะหยังพ่อง ข้อตี้นึ่งนั่นก็คือความเป๋นอยู่คือชีวิต ข้อตี้สอง ความเจ็บไข้ได้ป่วย ข้อตี้สามคือสถานที่ เวลา และตี้ไป ห้าอย่างนี่คนเฮามันบ่มีเครื่องหมาย บ่มีป้ายบอก บ่มีสัญญาณจะบอกเฮา ถ้าเฮาจะเดินต้าเดินตางไปตางใด เดี๋ยวนี้ยังมีเข็มทิศ มีแผนที่ มี Google Map นะ มี GPS นำตาง กดกำเดียวมันสามารถนำตางได้ บอกได้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไปตางหน้าตางหลังบอกหมด เขาล่ำกองมันก็ยังบอก แต่ว่าความเป๋นความต๋าย ความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันบ่มีอะหยังเตือน เฮาจะล่วงชีวิตเฮาไปบ่ได้บ่ฮู้ เหมือนดังนายเจษฎา คำราชา เมื่อก่อนนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ เฮาก็บ่มีสัญญาณ บ่มีเครื่องหมายจะบอกจะกล่าวว่าจะได้จากเฮาไปอย่างบ่มีวันกลับ แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วกับใผ เกิดกับครอบครัวของเฮาก็ดี เกิดกับเปื้อนกับฝูง กับเพื่อนสมาชิก เพื่อนร่วมงานของเฮาก็ดี ก็หื้อว่ามันเป๋นไปต๋ามกฎพระไตรลักษณ์ เป๋น